สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Landverse Genesis นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่คุณควรรู้นะครับผมก่อนเล่นเกมนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง และมันมีอะไรนะครับผมที่มันแตกต่างนะครับผมกับ Landverse Server อื่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะครับผม อันดับแรกนะครับผมแน่นอนสำหรับคอ Ragnarok จะต้องรู้อยู่แล้วนะครับการบังคับตัวเกมนี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นการแบบคลิกเดินเท่านั้นนะครับผมหรือไม่ก็ณตอนนี้เนี่ยในส่วนของเซิร์ฟ Landverse เนี่ย ที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี รูปแบบการ auto player ให้ด้วยนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่ามันก็คือเป็นตัวบอทในเกมนั่นแหละครับนะครับโอเคนะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งตัวเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมจะมีระบบ Stamina นะครับผม เห็นไหมครับเราจะมี Stamina เนี่ยนะครับผมต่อ1วันเนี่ยอยู่ที่ 1,000 Stamina นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ Stamina เนี่ยนะครับไม่ใช่หมายความว่าบางคนก็จะเข้าใจว่าพอมันมี Stamina ปุ๊บหมายความว่าถ้าเราตีมอนจนได้ Stamina ครบหมดแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถฟาร์มได้อีกไม่ใช่ครับ สำหรับเซิร์ฟ Genesis นะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยก็มีออกมาแก้ช่องว่างกันตรงนี้ นะครับเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถฟาร์มได้ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่า มันมีระบบ auto play นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูระบบ auto play หรือระบบบอทเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับผม auto player เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าซื้อทีหนึ่งเนี่ยอยู่ได้30วันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันก็สบายมากนะครับผมสำหรับ สายที่มีเวลาเล่นน้อยนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยนะครับก็ซื้อ auto player ได้เลยนะครับผมสบายมีบอทชิลๆนะครับแล้วก็เวลาคุณเข้ามาเล่นก็เล่นพวกกิจกรรมต่างๆใช่ป่ะ ส่วนเวลาที่คุณแบบว่าไม่ว่างเล่นคุณก็สามารถปล่อยบอทได้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าออกมาตอบโจทย์นะครับผมสำหรับผู้เล่นทุกรูปแบบเลยไม่ว่าใครจะเล่นมือก็เล่นได้ถูกไหมครับหรือใครจะเล่นแบบ ปล่อยบอทก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ อย่างที่บอกครับพอรูปแบบของ Genesis เนี่ยมี Stamina เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับจะมีการใช้ Stamina อยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับแบบที่1นะครับผมก็คือการฆ่า monster 1ตัวเนี่ยจะลด1 Stamina นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการขุดแร่นะครับผม ขุดแร่เนี่ยนะครับผมเวลาเราไปขุดแร่เนี่ยมันก็จะใช้ Stamina ในการขุดดังนั้นเนี่ยมันก็ จะสามารถระบุได้เลยว่าคุณจะไปขุดแร่หรือว่าคุณจะมาเก็บเลเวลอัพตัวละครใช่ไหม ถามว่าทำไมต้องไปขุดแร่ครับเพราะว่าในส่วนของภาคนี้นะครับของ Genesis เนี่ยเขาจะไม่มีการ drop พวก Elu Ori เลยนะครับเพราะว่าเขาลดช่องโหว่ไปว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพอเอาเข้ามา drop ใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไป bot โถมกันอยู่ที่โอ้ static golem อะไรพวกนี้พวกมอนที่มัน drop Elu Ori ใช่ป่ะ แบบนั้นก็จะกลายเป็นแบบว่าโอ้โหสะพรึงเลยนะครับ มีแต่คนปล่อย bot ปล่อยอะไรเต็มไปหมดนะครับผมดังนั้นณตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องเลือกก่อนสำหรับ Genesis ว่าคุณจะมาเก็บเลเวลอัพตัวละครนะครับผมหรือว่าคุณจะไปขุดแร่นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นวิธีการใช้ stamina นะครับจบไปทั้งหมด2แบบต่อมานะครับอย่างที่บอกครับต่อให้ stamina หมดเนี่ยคุณก็สามารถฟาร์มได้นะครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยมันจะลดหลั่นลงมานะครับถ้าเราจะเทียบ 100% เนี่ยนะครับผมง่ายๆเลย สมมติว่าปกติถ้าเกิดว่าคุณมี stamina ใช่ไหมครับคุณมีอยู่100เวลาคุณ drop โอกาสในการ drop หรืออะไรพวกนี้มันก็จะ 100% แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ stamina หมดแล้วเนี่ยนะครับเวลาคุณเล่นมือนะครับอันนี้เราพูดถึงเล่นมือก่อนนะครับคุณก็อาจจะโดนหักไปครึ่งหนึ่ง ง่ายๆเลยก็คือเหลือ 50% นะครับอัตราการ drop นู่นนี่นั่นทั้งหลายหรือ EXP คุณจะโดนหักลงไปเหลือ 50% แต่ถ้าเกิดว่าเวลา stamina คุณหมดแล้วเนี่ยนะครับผมคุณไปปล่อย bot ต่อใช่ไหมครับอันนี้คือใช้ระบบ bot นะครับหรือ auto player นะครับก็มันจะลดลง 70% จากสมมติว่าปกติคุณควรจะได้ 100% นะครับผมคุณก็จะเหลือ 30% นะครับผม นี่ก็เป็นอัตราส่วนที่แบบว่าแบ่งให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของภาคนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของหินพวก moonstone นะครับผมที่ ถ้าเราจะเอาชื่อเลยเนี่ยมันน่าจะชื่อว่าหิน Landstone นะครับผมหิน Landstone เนี่ยนะครับผมมันก็จะสามารถเอาไป option ในส่วนของพวกอุปกรณ์ได้ นะครับผมพวก ชุดนะครับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น สมมติว่าเวลาคุณใส่ อุปกรณ์โจมตีถ้าเป็นพวกมีดเป็นธนูเป็นดาบเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถไป op ได้หรือเป็นพวกชุดรองเท้านะครับผมผ้าคลุมอะไรพวกนี้หมวกคุณก็สามารถไป op ได้แต่ว่าส่วนที่คุณจะไม่สามารถใช้หิน Landstone op ได้เนี่ยก็คือนะครับพวกแฟชั่นต่างๆเนี่ยคุณจะไม่สามารถเอาหิน Landstone ไป op ได้นะครับจะต้องใช้หิน option ที่เป็นเฉพาะส่วนของมันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับระบบหิน Landstone นะครับผม ต่อมานะครับก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงอีกนะครับผมระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับผมจะก็ไม่เหมือนในทุกภาคนะในทุกจะบอกว่าใน Landverse เก่าเนี่ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีถึงแบบขั้นแบบสีทองเลยนะครับระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี้ย Genesis เนี่ยนะครับจะมีแค่ระดับสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีม่วงเท่านั้นนะครับผม จะไม่มีแบบว่า Legendary หรือมากกว่า Legendary นะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับผมเราจะมาดูในส่วนของ Airdrop กับโปรโมชั่นหน่อยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ Genesis นะครับผมที่ผมลองเล่นมาดูเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ ถามว่าคนที่ชอบความท้าทายความยากนี่ก็บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับผม <laughs> เอาเรื่องเลยนะครับแต่ก็อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือน Landverse เก่าเพราะว่า Landverse เก่าเวลาตีมอนใช่ไหมมัน drop กล่องใช่ป่ะ มันจะไม่ drop ของเหมือนเซิร์ฟนี้นะครับ อย่างเซิร์ฟ Genesis เนี่ยเวลาเราตีมอนเนี่ยเราสามารถเก็บของได้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไปขายตามปกติเลยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ Landverse เก่าเนี่ยมันก็ต้องแบบว่า drop ของมาแล้วก็เอา stamina ไปเปิดนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกันมันมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับโอเคนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันดีกว่าครับไปครับ เข้าไปที่หน้าเว็บนะครับผมโอเคนะครับอันดับแรกมาดูที่ Airdrop ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ Airdrop นะครับสำหรับคนผู้เล่นใหม่หรือว่าบางคนอาจจะเล่นมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับก็อย่าลืมเข้ามาทำ Airdrop กันด้วยมันไม่มีอะไรยากเลยครับแค่แบบว่าคุณก็แค่ Connect พวก Facebook อะไรของคุณ Discord เอาไว้นะครับผม เชื่อมมาไว้นะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมการแข่งพวกเกี่ยวกับพวก Follow Discord Facebook อะไรพวกนี้นะครับผมเมื่อถึงจำนวนก็จะแจกพวกของ reward มาตามปกตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก quest ต่างๆภายในตัวเกมนะครับผมจะเป็น character เก็บเลเวลนะครับจำนวนการฆ่ามอนนะครับฆ่ามอนเยอะแค่ไหนจำนวนการ drop การ์ดนะครับผมโอ้โหมีให้เลือกแบบหลายอย่างเลยนะครับผมสำหรับ Airdrop นะครับสำหรับใครที่สนใจในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ก็ ที่ช่อง Airdrop ตามปกติเลยนะครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของ Event Promotion กันหน่อยนะครับผม Event Promotion เนี่ยนะครับสำหรับ จะเรียกว่ายังไงดี เป็นสิทธิประโยชน์หรือว่าสิ่งเอื้ออำนวยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่า พอจะมีแบบว่าเป็นสายเติมสายอะไรได้นะครับก็สามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวกได้นะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับไม่ว่าจะเป็นใบ AB ใบคูณ EXP คูณ Job เนี่ย10 ออน30 ออน50 ออนนะครับผมก็มาเลือกชมเลือกดูกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Top Up นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างหินโออีลูกับโอลิเนี่ยนะครับผมก็ถ้าตามหลักปกติแล้วเราต้องไปเสีย stamina ในการขุดใช่ไหม ก็ถ้าสำหรับใครที่แบบว่ามีทุนทรัพย์หน่อยก็คุณสามารถเร่งได้นะครับผมในส่วนของ หน้าเว็บเนี่ยคุณก็ลองกดเข้ามาซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูณ EXP คูณ Job ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเด้งเลือดยาเด้ง mana นะครับก็มีรองรับมียันไข่อะนะครับผม <laughs> ก็ลองดูด้วยกันสำหรับสายชอบทางนี้นะครับก็ลองเข้ามากดดูได้ นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับหน้าเว็บแล้วก็ Airdrop โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Ragnarok Landverse Genesis นะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะดาวน์โหลดนะครับยังไงก็อยู่ที่ลิงก์ข้างใต้แล้วนะครับผมโอเคยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ